ครับบอไดโม่นะครับนี่ของแท้แล้วนี่อันนี้กดเหลืองครับอันนี้สายยูครับสายยูเราไม่เอาตัวใหญ่ไม่เอาตัวใหญ่เอาตัวเล็กครับแต่กดเหลืองเราเอาตัวใหญ่ครับ
อ้าวเบิดเลยครับ
อ่า บ่เป็นหยังใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นแต่ว่ามันเข้าท้องเงือก โอ้ ปรากฏว่า สวัสดีครับ ตุลพะเลาะครับพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้องครับ พระพีพระดอนนะครับ ไปชมธรรมชาติย่ำแรงครับพี่น้องครับ <laughs> เอาพระเอกใหม่มานำเสนอนะครับเมื่อนี้นะครับ พระเอกเก่าพระเอกแก่เพิ่นมาแต่งานดอกเจ้าพ่อมาครับเอาลูกชายขึ้นมาแทนครับวันนี้ อ่า นะครับเออครับเบาแสงสุรีครับ ตามไปเพียรเดียวครับพี่น้องก็เป็นรุ่นนะครับเด้อพี่น้องเด้อ เพียรเดียวเร่าเดียวครับ เออครับเป็นปลาใหญ่กินเนี่ยครับ เป่าบักหวีดเลยครับพี่น้องครับ รถขัดปลาใหญ่กิน <laughs> เออพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวละ เดี๋ยวแต่ขาโอ้ยเกือบกางเกงยีนเถอะวะ พายไปเลยป่ะจัง นะครับ เฮาก็ใส่ความสามารถครับวิทยายุทธนะครับ ฝึกวิทยายุทธครับลงไปได้เลยครับพี่น้องครับเห็นไหมครับ ฝึกวิทยายุทธบ่มีเล่าเลยครับพี่น้องโอ้โห บ่ได้ตามไปให้เล่าบ่จ้ะ
บ่แล้วครับ
โอ้ยามเด้อยามแต่เป็นรถบัดนี้เฮาเฮาสิเอาเฮาเอาจะได้บัดนี้
ไปจัดเขาก่อน
ฮะ
อยู่พาไปเด้
เอาตัวตัวนั่งตัวหัวเด้อ อ่า โอ้คักครับบัดนี้ คนผ้าอยู่ทางหัวครับพี่น้อง คนสร้างภาพเนี่ย ว้าวสร้างภาพอยู่ทางท้ายครับพี่น้องครับ โอ้เมื่อคืนนั้นแท้ๆ มันสิบ่ทันบ่แซ่ อย่ารอบกุ้งตาหนูนะวะ มันไม่ได้เอาเยื่อมาใส่บ่
เนื้อหยัง
เยื่อเยื่อเยื่อห้ามไหม
เนื้อเลยบ่ได้
เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ เอาเลี้ยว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  ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ย ครับพี่น้องครับโอ้ยครับพี่น้องครับ เนี่ยน้ำแรงเลยครับพี่น้องครับ น้ำแรงครับพี่น้องครับ เป็นบรรยากาศย่ำแรงครับโอ้เป็นละลาลอยๆเป็นอะไรบุมันนี่เนาะ โอ้ยน้ำโขงขึ้นหรือรถแสงนี่ รถบ่ โอ้สองสามเมื่อขึ้นเนาะวันนี้รถคันนะของรถครับพี่น้อง นี่พระเอกนะครับ หุ่นเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> พ่อกับลูกนะครับเนาะ อืมต้องปลดมัน นะครับบ่ได้ลงน้ำของหลายมือหลายเว้นเลยครับพี่น้องครับ โอ้แดดนี่มันแรงแดดครับดำหมดแล้วครับ นะครับพี่น้องท่านพี่นะครับพ่อเปอะนะครับ โอ้ นะครับ <laughs> ขี่กระเดือมใหญ่ครับโอรสเลดอยู่ครับโอ้ นะครับพี่น้องครับ อืมเปิดขุดคนสวนครับ นี่เท่าหมดแสง เสาไอ้ อันนั้นคือบ่มาว่าสาวบันบกคือบ่มาตึกสะดุ้งวะ สาวบันบกบ่มาเลยครับ แต่บุญมีครับ สาวบันบกนะครับเพิ่นมาพบรักกับสาวกับบ่าวไทยนะครับ พ่อหวดนะครับ ที่บ้านตานท่าเซ็ตพ่อหวดครับ <laughs> เออ นี่บอลนี่ครับแล้วนี่ครับพี่น้องครับ
ดี
ฮะฮะ
กูหล่นตายนี่
มันแต่หนูละโอ้คือตัวน้อยใช่ปะ เพียดดึงมีจากหลังจาก เพียดดึงมีจากหลังไว้เบ็ด ฮะ ฮอดชิบบ่ อู้ เอาดึกไปบ้านทวิต <laughs> อุ้ย ผมไม่ได้ขับเรือนะครับ ที่ผมนั่งล่าล่า โอ้ โอ้ มัน มันโปตานูป่ะคุณ ขี้เหงื่อเกาะฮะ เอาครับมารุ่นนำกันนะครับเด้อ เบ็ดบอยจากหลังครับ อืม แต่ว่าบัดเทือเพิ่นสิหมานนี่ครับใส่หลังเดียวก็กินครับพี่น้องโอ้กระสั่งแฮมแรงครับ ไปแจกแรงมีอูเฮ้านะครับ มีอูเตียวจ้ะฮึ ฮึฮึฮึนั่นนั่นพี่น้องนั่นนั่นนั่น ฮึ ยังยังยัง เตรียมตัว เฮ้ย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 ครับ อยู่ละพี่น้องได้รุ่นแล้วครับ โซ่ดูเสีย
กี่กี่กี่มีตัวนึง
บ่ บ่เห็นตัวนี้เนาะ โอ้ย แล้วก็อันนี้ออเดิร์ฟครับออเดิร์ฟครับ ใช้อยู่รุ่นเล็กรุ่นจิ๋วนะครับรุ่นเอสครับ
ยังไงอยู่ข้างหลัง
เออ ยังมีอากาศอยู่ดิ
นี่
เฮ้ย ขาดแล้ววะ
ดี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 
ลงถึงยากเฮ้ย
จานยังไง
ใจเย็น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 
จับนี่
ใจเย็นใจเย็นจะฟังมาเข้าท้องเนื้อ โอ้ ปรากฏว่า
คนใหญ่
ปรากฏใจว่าเห็นอยู่ อู้พี่น้องเอ้ยส่งมาได้วะ โอ้ยปรากฏตัวนี้ห้าขีดครับพี่น้อง เอาโยนไปใช่พี่เอาเอาไว้ก็ได้เอาไว้ก็ได้ ตัวพี่น้องโอ้ยมัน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 นั่นแรกครับคุ้มค่าเลยครับพี่น้องครับ เพียงเดียวเราเดียวครับโอ้ยดีครับ มีวะมีวะ โอ้ยต้องเตรียมไว้ได้ไหมเฮ้ย เดี๋ยวให้มันไกลตัวไร
อาจารย์
ฮะ
เบิด
เมื่อไหร่
ครับ
พี่น้องเอ้ย เพียเดียวราวเดียวครับพี่น้องครับได้สองแต้มครับพี่น้องครับ อู้ยปรากฏตัวนี้ โอ้ย ครับพี่น้องครับปรากฏตัวนี้ครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับเพื่อนเลยครับพี่น้องครับ โอ้ยเสียเวทครับเสียเวทเสียเวท โอ้ครับพี่น้องครับนี่นะครับ มันสิมือสิหมานครับพี่น้อง ไปขี่กับพ่อเฮ็ดปวกครับพี่น้อง เออ กับมือมันหมานครับ ยามเพียดกลางเว้นก็มีป่าครับพี่น้องครับ คือเพิ่นว่าล่ะพ่อที่โศกสิหมานครับ แล่นไปทายในป่ากับพ่อเฮ็ดปวก เออเฮ้
จะหลับเท่านี่พอว่า
บ่ เอาเพิ่นเอาละเอาเท่ามาบ่ โอ้โธ ครับพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงครับพี่น้องครับนะ ช่วงโลกเชงเลงยามแลงครับยามมื้อเช้าครับกับสิน้องวุ่นวุ่นวุ่นอยู่แถวนี้ครับประมาณ ยามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ อุ้ยเลยครับพี่น้องครับเออ เออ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  ครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีเป็นรอบกุ้งครับพี่น้องครับ รอบกุ้งกับพี่น้องครับกำลังลงไงอาหารปลาครับพี่น้องครับรอบกุ้งนี่เบ็ดจอมเบ็ดยังนี่ ได้ตามไว้จะบ่นี่ยังยังอยู่เลยนี่ นี่
ตามแล้วครับ
บ่
มันมันยังเป็นเศร้ามันอยู่
โอ้โอ้มันมันต้องกินกับเวทกินยามมื้อแรกนะพวกนี้เนาะ โอ้ยเอาล่ะพี่น้องเลย พอพอยาอยากครับพี่น้องครับ เอ้ย
ว่าได้กบ
พี่น้อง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  เดี๋ยวโซ่ผลงานเดี๋ยวเขาเดี๋ยวให้เบาแสงจับกล้องครับเดี๋ยวตุลบสีโซ่ผลงาน อุ้ยพี่น้องพี่น้อง เหลืองอุ้ยหุยเลยพี่น้องครับ
จับกิน
อืม ครับอ้าตัว อุ้ยครับพี่น้องครับ อุ้ย กับคัดเพื่อนว่าครับกับคัด นี่แหละครับเพียเดียวเราเดียวกับม้านครับมือสีหมานะครับอุ้ยอุ้ย โซ่ปากครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับเห็นบอกครับบอไดโม่นะครับนี่ของแท้นะนี่อันนี้กดเหลือครับอันนี้สายยูครับสายยูเราไปเอาตัวใหญ่ไปเอาตัวใหญ่เอาตัวเล็กครับแต่กดเหลืองเราเอาตัวใหญ่ครับ
อ้าวเบิดเลยจ้ะ
อ่า บ่เป็นยัง
บ่
อู้ขอบคุณคุณนะครับพระเอกก็เข้าครับวันนี้ครับไอ้โม่ง นี่ครับผลงานเฮ้ย โอ้โหหักกระดาษแสก พี่น้องเอ้ย ไปเข้าไปครับโอ้ลืมเป่านกหวีดครับเป่านกหวีดไล่ลังครับ โอ้
เพราะว่าถือตีเลขคนเดียว
ปอดวีดปอดวีดลืมลืมลืม โอ้ คุณยายเขาก็ว่าแต่ตึกเบ็ดได้บ่ยาย ยายเอ้ยได้บ่ ว้าย ได้ไปอ้อยมันยังคือบ่ได้กินวะ เฮ้ยเฮ้ยกึบโอ้โย โย ครับพี่น้องครับ มื้อเช้าบ่ได้ลงมาครับมื้อเช้าได้บ่แสง เช้าได้สามตัวดิ โอ้ใหญ่ใส่ไม่ว่าปรากฏอ่ะ
เครื่องงานเท่านี้แหละ
โอ้
เฮ้ยได้ไปขั้นเนี่ยอาจารย์ผมไปขั้นหลัง
ฮะ บ่
ไปขั้นฟังเลยแล้วมันเป็นจุ่มหมด ของใส่
เลาะบ่ก็น่าบ่นวดนวดอยู่บ่อันนี้เบ็ดครับเบ็ดจอมครับ กลางเว้นนี่บ่ค่อยกินหรอกครับมาตามไม่ได้แม่แสง เบ็ดจอมครับเบ็ดจอม มือก่อนนวดนวดอยู่นะครับพี่น้อง เขาเกี่ยวกับเก่งพอหนูน่าจะเริ่มนะครับสัมปทานไปแล้วครับ เพื่อสีลงมาครับมืออื่นเศร้ากับสิมาเก็บคลิปเด็ดๆปะพีปะดอกเบิกครับ ครับวันนี้นะครับพี่น้องครับ จากลาพี่จากลากับคลิปสั้นๆนี่แหละครับพี่น้องครับขอยายอยากครับเดี๋ยวมืออื่นครับดูคลิปเงาครับไปรุ่น รุ่นปลายใหญ่น้ำกันนะครับมืออื่นครับเมื่อนี้ครับ ถือว่าพอเร็วแรงครับพี่น้องครับ เอาไปใส่ลาบเท่าครับโอ้ขักขนาดปนใส่ลาบเท่า เบิดคักเลยครับ ขับมาแล้วก็จะลืมนะครับพี่น้องครับ ได้เห็นแล้วก็จะมักจะถึกใจกันแช่ปันพีปันน้องเบิ้ง นะ ที่สำนะครับ เมื่อใดอยากเบิ้งกับบ้าเบิ้งเมื่อใดยังบ่พร้อมกับบ่เบิ้งครับ นี่ธรรมชาติบ้านเฮาครับ นี่ครับมาเลยครับป่าเฮาครับ บ่ได้โม้นะครับของแท้เด้ <laughs> มือนี้มือนี้ตุลมบ่อยากครับครับตุลมบ่อยากอยากอีเซ็ตครับตัวนี้ครับตุลมบ่อยากครับเมียบ่อยู่ครับบ่มีไผคั่วครับ
ลาบเท้าครับลาบเท้า
<laughs> เฮ้ ย ครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับตุลมพะเลาะนะครับจัดละพี่จัดละน้องไปเท่านี้ครับพี่น้องครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับบ๊ายบายครับพี่น้องครับ